นี่ครับก็สำหรับมื้อนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมาสอกอยู่หากินครับ มาสอกอยู่หากินมาสอนแยงครับ นี่ครับมากับบ่าวหมดครับ มากับบ่าวหมดกับบ่าวไอ้ ครับบ่าวหมดกับบ่าวหำปอมครับ บ่าวหำปอมครับหรือว่าบ่าวหัวปอมครับแล้วแต่ชื่อเอิ้นครับพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้จะกลายเป็นการสอนแยงครับ เป็นการสอนแยงไปหากินกับข้าวเที่ยงครับ ที่พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ในการหาอยู่หากินครับ อันนี้ก็จะมาสอนน้องสาครับน้องสา นี่ครับ ก็จะมาเบิ่งน้ำกันครับว่าจะได้อีหยังครับพี่น้อง เป็นการหากับเขาวครับ หากับเขาวไปกินกับข้าวเที่ยงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับก็จังเบิ่งน้ำกันว่าจะได้บ่ครับ จะมีบ่ครับ นี่ครับน้ำก็ค่อนข้างที่จะเลิกในจังน้อยครับ นี่ครับ
เข้ามาสิเข้ามา
โอ้ยขั้นแยงขั้นแยงอันเขาแยงคือจังสั้นเขาแยง เขาแยงคือจังสั้นโอ้ <laughs> เขาแยงรุดได้กินบ่เนาะ ได้กินบ่เนาะนี่เนาะ นี่ครับ เบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกันหลุนน้ำกันครับ เป็นการหาอยู่หากินแบบบ้านๆแบบชาวบ้านเฮาครับพ่อแม่พี่น้อง ก็เวลามาหาก็อยากจังมาหาครับพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มเที่ยงเริ่มบ่ายไปแล้วครับ ลองมึงครับลองลุ้นน้ำกันครับ
โอ้ยปลานิ่มหน่อยมันมาตาย
ครับ น่าจะมีอยู่ครับน่าจะมีอยู่ครับ มีหอดปลาเป นี่ครับโอ้
มวยมอนออกฟองขาดเมื่ออาทิตย์
คือปองคือขาดแท้แยง
ตันลงมามอน
แยง แยงเอาเอาออกแล้ว เต้นออกเลยซ้ำ อู้ ลูกปลาคอ
นี่สูปลามาตายอยู่
ปลาอีหยังลูกปลาหน่อยบ่ น้ำมันบกนี่ปลา
ปลานิ่มก็คอ
โอ้ นี่ครับเบิงเบิงครับเบิงพี่น้องเบิง
เอาเทื่อหนึงอะได้นี่
เบิงน้ำกันครับเบิงน้ำกันโอ้
เอาเทื่อหนึง
เบิงครับ โอ้ได้หลายเติบครับอันนี้เป็นลูกปลาคอครับ หรือเขาเอื่นว่าปลาลูกคอกครับ นี่ครับ
เบิดแล้ว
โอ้แบบสวยงามเลยครับ แบบสวยงามเลย ได้เป็นหวยกันได้เนาะ
คุณนะ
อืม เอ้ยคุณน่ะ
อ๋อ
เอาเอาเอา ผู้อยู่ใส่กระตาอยู่ใส่ประธานนี่
โอ้ใช่ได้ละกู ให้คู่มึงหมด
คนนี้
เอา ถืออยู่ถืออยู่
มากับคนมันเนี่ย
อืม มาคนหมันนั่นหัวปอมมา คนหมันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
กินซะเนาะ
เฮ้ยครับ
พูดไปเบิ่งทาง
นี่ครับซ้ำกินสิกินซ้ำได้ครับพี่น้อง เบิ้งเบิ้งเบิ้งสิเศร้าเบิ้งก่อน นี่ครับ แบบสวยๆเลย ไอไปอูครับไปอูไปมก ไปมกใส่ผักกระแยงใส่ตะไคร้ครับ สุดยอดครับ นี่ครับ เบาหัวปอมกับเหรียญน้ำเซ้ยแล้วครับท่านี่หาแนวกินแล้วก็เหรียญน้ำต่อ นี่ครับเป็นการหาอยู่หากินครับพี่น้อง สาน้อยนี่ก็อยู่ใกล้ๆบ้านครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นไฮนาครับมันก็จะมีควายมีงัวมาเลี้ยงอยู่ตามนี้ครับ นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับคลิปหาอยู่หากินครับ ก็พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ